สวัสดีค่ะคุณปลา
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปาปาอายุเท่าไหร่
ค่ะอายุ28ค่ะ
แต่ปาก็ยังมีเสียงหัวเราะให้พวกพี่นะ
อืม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 
มันเศร้าหนักไหมป้า
<laughs> ค่ะก็เขาก็ขอเกริ่นก่อนนะคะว่าเหตุการณ์นี้คือเพิ่งรู้มาเมื่อวานเลยว่าแบบเทรนเนอร์ที่สนิทกันไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนคนคุยคนดูใจกันเขาเป็นเกย์
อ๋
อื
ค่ะก็
อ
ม
แล้วเขาจีบเราไหม
ค่ะก็ คิดว่าที่ผ่านมามันใช่อะค่ะ ก็ขอบอกก่อนว่าที่ผ่านมาคือหนูไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยค่ะ
อืม
ก็ในช่วง3 ปีก่อนค่ะหนูอกหักมาจากผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกับว่าก็เขาก็หลอกหลอกคุยเฉยๆอะค่ะก็อกหักแล้วก็เลยไปเข้าฟิตเนสกับเพื่อนค่ะที่ห้างหรูแห่งหนึ่งค่ะโดยหนูกับเพื่อนเนี่ยก็ได้ตกลงกันซื้อคอร์สกับเทรนเนอร์คนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วหนูก็ไม่ได้อยากซื้ออะค่ะแต่ว่าอยากเล่นกับเพื่อนค่ะเทรนเนอร์คนนั้นก็รู้เรื่องราวมาว่าเราก็อกหักโดนหลอกอะไรมาบ้างคือเขาก็รับรู้หมด
อืม
หลังจากนั้นพอคอร์สแรกจบเขาก็เพื่อนหนูก็ไม่ได้เล่นต่อเขาก็เลยมาพยายามขอให้หนูช่วยซื้อในรอบถัดไปได้ไหมเขามาขอร้องอ้อนวอนจนหนูเห็นใจก็หนูก็ช่วยซื้ออีกหลังจากนั้นเขาก็มีพฤติกรรมที่แปลกไปเขาเริ่มมาฝากหนูโทรหาหนูว่าอยู่ไหนฝากซื้อนู่นซื้อนี่มาให้เขาหน่อยแล้วเขาก็เริ่มชวนหนูไปดูหนังในครั้งแรกซึ่งหนูไม่ได้ตอบตกลงครั้งที่สองเขาก็มาชวนหนูไปดูหนังอีก ซึ่งรอบนี้หนูตอบตกลงไปแล้ว ต่อมาเขาก็มาชวนดูหนังไปอีก เรื่อยๆซึ่งค่าใช้จ่ายทุกอย่างในการดูหนังแล้วเขาเป็นคนจ่ายทั้งหมดเขาชวนเราไปกินข้าวกินขนมด้วยกันคือมันบ่อยบ่อยมากจนคล้ายๆกลายเป็นกิจวัตร
เออแล้วหลังจากที่เราไปกันบ่อยๆเขายังเก็บค่าคอร์สเราไหมคะ
ก็เขาก็ ยังเก็บค่าคอร์สอยู่ค่ะเขามาพยายามให้เรา
ก็เป็นเทรนเนอร์อยู่แล้วไง
ใช่เขามาพยายามให้เราช่วยซื้อคอร์สเขาโดยตลอดค่ะเขาก็พยายาม
คือหมายถึงว่าตลอดระยะเวลา3 ปีเนี้ยคุณปลาก็คือมีเขาแบบเป็นเทรนเนอร์อยู่แล้วทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ไม่เคยขาดอยู่แล้วถูกปะนั่นก็เสียตังค์อยู่แล้วไง
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
มันไม่มีพิเศษมีอะไรให้อ่ะ
ค่ะ
ไม่มีไม่มีมันคือแบบเข้าระบบ
แล้วก็มี
อืม
ค่ะใช่แล้วเขาก็คุยกับหนูโดยตลอดหนูงอนเขาก็ง้อทะเลาะกันเขาก็ง้อซื้อน้ำซื้อขนมที่ชอบมาให้เสมอ
อืม
แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาหนูซื้อขอให้เขาตลอดเขาจะใช้คำพูดที่ว่าอยาก train กับเธอจริงๆไม่งั้นใครจะพาเธอไปดูหนังกินข้าวถ้าไม่ใช่ฉันถ้า ไม่ train แล้วเราก็จะไม่ได้ไปดูหนังกินข้าวกันจะไม่เจอกันหรอจะทิ้งกันหรอยอดขายเดือนบางทีก็พูดว่ายอดขายเดือนนี้มันไม่ถึงเลยแล้วเขาก็จะมาเล่าว่า
อื ม อืม
เงินเดือนเขามันไม่ได้เยอะเขาจะต้อง train ถึงจะได้เงินเพิ่มณจุดนั้นหนูด้วยความที่สนิทและหนูก็สงสารเขาหนูเชื่อใจเขามากๆหนูไม่คิดว่าเขาจะ หลอกหนู
อืม
หนูก็ช่วยซื้อมาโดยตลอดคือรวมๆเงินที่เสียไปก็ประมาณเกือบ200,000
อืม
ค่ะ
อะไรที่ปลาคิดว่าเขาหลอกปลาตอนนี้พี่ยังฟังแล้วพี่ไม่เจอ
ค่ะก็
เขาก็พูดตรงๆอย่างเงี้ยเหรอหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเขาก็
ไม่เขาไม่ได้พูดตรงๆค่ะก็มีหลังจากนั้นค่ะช่วงปีนี้มี
เออ
หนูต้องการที่จะเลิกไปฟิตเนสเลิกเล่นคือหนูก็แจ้งเขาว่าหนู จะไม่ไปเล่นแล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาเลยมาเวลามาฟิตเนสก็มาเจอแกอย่างเดียวค่ะทุกอย่างก็ยังดูปกติดีเขาก็ยังไปกินข้าวด้วยกันกับหนูอยู่พอมาเดือนกรกฎาคมซึ่งหนูเซ็นยกเลิกไปแล้วแล้วมันจะมีผล ยกเลิกสิ้นเดือน
ค่ะ
พอเดือนกรกฎาคมเขาเปลี่ยนไปเลยทันทีค่ะคือไลน์ไป 4-5 วันเขาก็ไม่ตอบมาบอกว่าเหนื่อยมากยุ่งมากไม่มีเวลาตอบใครเลยเขาเป็นแบบนี้ตลอดเราก็ได้รับคำตอบแต่แบบเดิมๆพอหลังจากนั้นหนูก็ทักหาเขาปกติเขาก็ไม่ตอบ เป็นอาทิตย์ทักไปอีกเขาก็ไม่ตอบชวนไปดูหนังเขาก็ไม่ตอบจนหนูทนไม่ไหวหนูทัก add Facebook IG เขาไปเขากดลบ refresh หนูออกทั้งหมดคือหนูโทรไปหาเขาเขาก็ไม่รับสาย เพราะว่าหนูมีข่าวดีที่จะบอกเขาจริงๆคือหนูได้งานใหม่และเงินเดือนหนูเพิ่มเยอะหนูก็เลยอยากถามเขาว่าอยากให้กลับไปช่วยไหมแต่เขาไม่คิดจะรับสายหรือฟังก็ด้วยซ้ำโทรไปเขาตัดสายก็เลยเริ่มรู้ว่ามันไม่ใช่แล้วหนูพยายามไลน์ไปเคลียร์กับเขาว่าบอกมาตรงๆเลยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลอกหรือเปล่าคือที่ผ่านมาฉันก็รู้สึกว่าฉันชอบแกแล้วก็รักแกประมาณหนึ่งเลยหนูก็เลยใจว่า
แล้วที่คุณปารู้ว่าเขามีแฟนเป็นผู้ชายตอนไหนคะ
ค่ะ คือค่ะก็ตอนเมื่อวานนะคะคือ หนู ไปพยายามคือหนูอยากรู้เหตุผลว่ามันเพราะอะไรเราทำอะไรผิดหรือเปล่าก็เลยไป ตามถาม ปากถามอะไรค่ะแบบว่าจากคนที่รู้จักกับเขาโดยตรงแบบส่วนตัวใกล้ชิดแล้วเขาก็บอกคือจริงๆแล้วอยากถามแค่ว่าเขาทำแบบนี้กับลูกค้าคนอื่นไหม
ค่ะ
แต่ว่าคำตอบที่ได้รับกลับมาก็คือหนูมารู้ว่าเขาเป็นเกย์ก็เลยรู้สึกช็อกหนักมากว่าเหมือนเราเป็นคนโง่คือเวลาที่ผ่านมาคือหลอกกันทำไมทั้งๆที่รู้ว่าตัวเขาเองไม่มีทางมาชอบหนูได้อยู่แล้วทำไมต้องทำเหมือนแบบหนูไร้ค่าขนาดนี้โง่หนึ่งหนูโดนหลอกขายแล้วโง่สองหนูยังจะต้องมารับไม่ได้ที่เขาไม่ใช่ผู้ชายที่จะสามารถมาชอบเราได้โง่สามเขาเอาไปบอกคนอื่นว่าหนูเป็นคนไปจีบเขาก่อน คือ
หายใจหายใจพักหายใจก่อนคุณปาใจเย็นๆเนาะ
ก็เลยรู้ ค่ะ
อืม
ค่ะก็เลยรู้สึก
ใจเย็นหายใจลึกๆหายใจลึก
ผิดหวังรู้สึกไม่รู้จะทำยังไงคือตอนนี้ก็มีคำถามที่อยากถามก็คือจัดการตัวเองไม่ได้เลยมันรู้สึกแย่มากๆคือจากที่รู้สึกดาวมาแล้วจากการที่เขาทิ้งเราโอเคพอทำใจยอมรับได้แต่ว่าพอมารู้เรื่องนี้อีกว่าเขาไม่ใช่คนที่จะสามารถมาชอบเราได้อีกมันทำให้หนูนอนไม่ได้เลยหนูต้องนั่งรอจนถึงเช้าเพื่อที่จะไปทำงานเพื่อจะให้มันเหนื่อยและให้มันหลับไปเองคือไม่รู้จะจัดการตัวเองยังไงมันเคว้งมันยากไปหมดนะคะมันไม่รู้ว่าทำไมต้องมาเกิดเรื่องแบบนี้กับเราทั้งที่เราก็จริงใจให้ความจริงกับเขาไปทุกอย่างทำไมเขาถึง ให้แต่ความปลอมกลับมา
อื
อืม
ม
ๆสบายใจขึ้นยังฮะ
ก็ไม่สบายใจอะค่ะคือมันไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อจะยังไงต่อดีแบบรู้สึกติดอยู่ในหัวเราตลอดเวลาว่าเรามันแบบโง่มากๆที่แบบไม่เชื่ออะไรแบบนี้แล้วสิ่งที่รับกลับมาคือไม่ได้รับอะไรกลับมาเลยได้รับมาแต่ความปลอมแม้แต่มิตรภาพที่จะเหลือให้กันเขาก็ไม่เหลือให้กันเลย
โอเคปรึกษาใครก่อนครับ
ค่ะงั้นขอปรึกษาเป็นพี่เติ้ลพี่เผือกแล้วก็พี่หอมอะค่ะ
ถ้าจะมองว่าเขาหลอกคุณปลาเหมือนเขาใช้ความสัมพันธ์เนี้ยในการที่ทำให้คุณปลามีเขาเป็นเทรนเนอร์ไปตลอด แล้วเมื่อวันหนึ่ง เขาหยุด ความสัมพันธ์เพราะเขารู้ว่าคุณปลาไม่ต่อสัญญาแล้ว ก็ถูกแหละคุณปลาถูกเขา หลอกใช้ แล้วถ้าเรื่องนี้ พี่จะบอกกับคุณปลา มันก็คงจะเป็นหนึ่งเรื่องหนึ่ง ที่ ในที่สุด มันก็จะผ่านไป แล้วคุณปลาก็จะได้รู้ว่านี่ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบของคนที่เราจะต้อง ได้เจอในชีวิตที่เราได้มีโอกาสเจออะ หมายถึงว่านี่คือ หนึ่งในโชคร้ายที่เราจะได้เจอ ซึ่งอนาคต มันก็อาจจะมีคนอีกหลายรูปแบบมากๆที่เราจะได้เจอแต่มันจะเป็นบทเรียนให้เราได้รู้ว่าโอเคครั้งเนี้ย เราได้ไว้ใจคนคนหนึ่งเราได้มอบใจแบบอย่างจริงใจให้คนคนหนึ่งโดยที่เราไม่คิดว่า วันหนึ่งระยะเวลา3 ปีมันจะกลับมาแบบเราจะได้ผลตอบแทนแบบเนี้ยแต่มันจะเป็นบทเรียนที่เมื่อต่อไปในอนาคตถ้าคุณปาจะต้องได้ไปรู้จักกับคนอื่นๆหรือว่า ในเชิงความสัมพันธ์ความรักอ่ะ มันจะทำให้เหมือนคุณปาต้องค่อยๆดูอะค่ะเหมือนเป็นบทเรียนว่าเฮ้ยเราอยากกระโจนแบบ มอบความรู้สึกหรืออะไรอย่างนี้ไปเพราะว่าคนเราไม่สามารถไว้ใจได้จริงๆอะเหมือนมันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะรู้สึกว่าให้เอาเรื่องนี้เป็นบทเรียน แล้วก็ไม่อยากให้ ถ้ายังอยากมีความรักก็ไม่อยากให้แบบพอเจอเรื่องนี้แล้วแบบเข็ดขยาดกลัวระแวงไม่ใช่เอามันเป็นบทเรียนแล้วก็พัก หายใจอ่ะเดี๋ยวเวลามันจะผ่านไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่กับคนที่อาจจะไปรู้จักในฟิตเนสหรืออะไรใดๆก็ตามหรืออาจจะมีเทรนเนอร์ที่มาชอบคุณปาแบบที่ไม่ได้หวังว่าอยากจะพี่เห็นนะในเทรนในยิมพี่อ่ะมันมีเทรนเนอร์ที่เป็นแฟนกับลูกค้านะ ซึ่งมันก็มีคนคนนั้นอยู่นะไม่ใช่มันไม่มีแต่แค่ว่าวันนี้คุณปาเจอคนนี้เท่านั้นเอง อันนี้เท่าที่พี่จะคิดได้นะตอนนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่ะพี่ผมเผือกต่อนะครับ ตัดเรื่องโง่ไม่โง่ไปก่อนเนาะจริงๆผมคุ้นๆว่าเคยมีสายที่โทรเข้ามาแล้วเป็นเทรนเนอร์ถูกปะ
ใช่ใช่ใช่ มี
คนโดนแบบคุณปาเยอะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ มันไม่ใช่เราคนเดียวนะที่เจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้ แล้วเท่าที่ฟังดู เขาก็จะว่าเขาหลอกก็ไม่ได้นะ มันก็เป็นวิธีการที่ เซลล์ก็ต้องดูแลลูกค้าแบบนี้แหละAE ก็ต้องมีการดูแลลูกค้าในแบบของ AE Trainer ก็เขาก็มีวิธีการดูแลลูกค้าเพื่อให้คอร์สเขายัง คนยังซื้อคอร์สเขาอยู่
แต่อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะเผือกเหมือนว่า
มัน
คนที่มีเทรนเนอร์อะสำหรับสิ่งที่เทรนเนอร์คนนี้ทำกับคุณปลานี่ว่าเกินเบอร์
ก็เยอะขึ้นมานิดนึง
ใช่นี่ว่าไม่
อืม
นางหวังผลแหละ
ก็ผมไม่ได้รู้จักธรรมชาติของเทรนเนอร์นะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่า
อืม
ไม่อยากจะไปบอกว่าคุณปาเจอคนไม่ดีหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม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 ค่ะ
เขาก็เลี้ยงข้าว เขาใช่ไหมเขาก็ออกให้
อืมอืม
มันก็เอาเงินที่คุณปาให้เขาอ่ะมาดูแลกลับ
ซื้อใจอ่ะ
มันก็คือผมไม่สามารถฟันธงตรงนี้ว่าคุณปา ไม่เกี่ยวกับโง่ไม่โง่หรอกคุณปาแค่เจอคนไม่ดีมันไม่ได้ไง ผมถึงบอกว่าคุณปาไม่เกี่ยวกับโง่ไม่โง่หรอกบางทีเราอยู่ในเกมอ่ะเราอ่านไม่ออกหรอกว่าใครเข้ามาแบบไหน ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งเกี่ยวกับความรัก ไม่เกี่ยวกับโง่ไม่โง่อะครับโอเคต้นหอม
อืม คุณปาคบมา3 ปีเพิ่งได้ add IG หรือเฟซเหรอ
ค่ะใช่ค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนคิดมากมากๆหนูก็เลยตัดสินใจที่หนูไม่ add อะไรเลยสักอย่าง
อ๋อ เออทุกคนพูดหมดไปแล้วนะปาก็แค่คนอกหักคนหนึ่งไม่เคยมีความรักเพราะไม่มีประสบการณ์เลยมองคนไม่ออก เออ หลอกขายคอร์สอันนี้หลอกขายแน่ๆ อืม แล้วก็ให้ทริคในการดูคนดีกว่าค่ะ คนนี้เขามาใน way ไหนฐานะไหนนะคะสมมติถ้าเขามาเป็นเพื่อนหรือจริงใจกับเราคือเท่าที่ปาเล่ามาหอมไม่เห็น way จีบนะ
ค่ะ
เออ ถ้าอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยไม่ได้เรียกว่าจีบ มัน3 ปีแล้วมันไม่ได้มีอะไรพัฒนานะคะ แล้วก็ คนนี้พี่ยังบอกว่ายังเป็นเคสที่แบบว่าโคตรโชคดีเลย
เขาไม่ได้เอาอะไรอย่างอื่นนะ
เขาไม่หลอกเนาะ
ใช่อีนี่ไม่ได้หลอกเอาอย่างอื่นเลยนะนอกจากเงินอันนี้คือโชคดีซึ่งถ้าไปเจอเคสที่แบบเนี่ยพี่หอมให้ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้แล้วอย่างที่บอกอ่ะแม่งจับมือกูด้วยอ่ะแม่งหอมกูด้วย
ใช่ ซึ่งเขาทำได้นะ อันนี้ รักเอ่ยละ
อ่ะทีเนี้ยปลาไปใหญ่แล้วอ่ะกูซื้อคอร์สอีนี่ไปเลยไปเลยไปเลยอย่างเงี้ย
มีหมดให้หมดเนาะ
ลองหยุ
เออ
ดซื้อคอร์สดูอ่ะเป็น
ใช่เราวัดคนเนี่ยง่ายที่สุดคือการที่เราไม่ให้ผลประโยชน์จากเขาแล้วดูซิว่าเขายังอยู่หรือไม่
หยุดซื้อคอร์สอะรู้เลย
นะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะคุณปลา
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอ กดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ